สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักของคุณครูทุกคน วันนี้คุณครูจะพาทำการทดลองทางวิทยาศาสตร์ เรื่องไข่ลอยน้ำ ถ้าพร้อมแล้วไปดูอุปกรณ์กันนะคะ 1. แก้วน้ำ2ใบ คุณครูใช้ทั้งหมด2ใบให้เด็กๆเตรียมไว้เลย 2. น้ำเปล่า1ขวดใหญ่ ใส่ขวดให้เรียบร้อย 3. เกลือแกง เกลือที่เราใช้ทำอาหารในบ้านของเรา 4. ช้อน1คัน เอาไว้ตักเกลือนะคะ ต่อไปก็คือ 5. ไข่ไก่2ฟอง เป็นไข่ไก่ดิบที่ยังไม่ผ่านการต้มนะเด็กๆ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเริ่มทำการทดลองกับคุณครูกันนะคะ ไปกันเล
หลังจากที่เด็กๆนะคะได้รู้อุปกรณ์การทดลองของเราไปแล้วว่ามีอะไรบ้าง
ย
ต่อไปจะเข้าสู่ขั้นตอนการทดลอง คุณครูก็จะนำแก้ว2ใบขึ้นมาวางไว้บนโต๊ะแบบนี้นะคะ คุณครูก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปทั้งแก้วใบที่1แก้วใบที่2แก้วใบที่1คุณครูเติมแล้ว ต่อไปใบที่2คุณครูก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ ให้เท่ากับแก้วใบที่1เด็กๆช่วยคุณครูดูนะคะ เท่ากันหรือยังเอ่ย ตอนนี้แก้วทั้งสองใบก็คุณครูใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะ เท่ากันแล้ว ใบที่1คุณครูจะไม่เติมเกลือ ส่วนใบที่2คุณครูจะเติมเกลือลงไปนี่คือเกลือที่คุณครูเตรียมไว้ แล้วก็มีช้อนนะคะ คุณครูจะใส่เกลือทั้งหมด5ช้อนด้วยกันนะคะ ใส่เกลือทั้งหมด5ช้อนนะคะ นับพร้อมคุณครูนะคะ 1 2 3 4 5 หลังจากใส่ครบ5ช้อนแล้วเราก็จะทำการละลายเกลือ ละลายหรือยังเอ่ยเด็กๆช่วยคุณครูดูนะคะ ยังนะคะอีกนิดนึง ถ้าเกลือของเราเริ่มละลายเด็กๆจะสังเกตเห็นว่าน้ำจะเริ่มใสขึ้นนะคะเหมือนกับน้ำเปล่า ในแก้วใบที่เราไม่ได้ใส่เกลือ หลังจากที่ เกลือละลายหมดแล้วคุณครูก็จะนำไข่ไก่2ฟอง มีอะไรติดนะเราต้องเอาออกนะคะ มีไข่ไก่2ฟอง อันนี้ก็คือไข่ไก่ดิบนะคะ ยังไม่ได้ผ่านการต้ม คุณครูก็จะหย่อนลงไปในแก้วทั้ง2ใบให้เด็กๆถ้าเด็กๆทำเด็กๆก็ต้องหย่อนช้าๆนะคะ เพราะอาจจะทำให้ไข่แตกได้ ครูหย่อนแล้วนะ ให้เด็กๆสังเกตนะคะ 1 2 3 เต้น เห็นไหมคะ แก้วใบที่ไม่ได้ใส่เกลือ ไข่ไก่จมลงไปในน้ำ แต่แก้วใบที่คุณครูใส่เกลือลงไป5ช้อน ไข่กลับลอยขึ้นมา เด็กๆสงสัยไหมคะว่าทำไม เอ๊ะ ไม่มีเกลือจมน้ำ มีเกลือลอยน้ำ ถ้าเด็กๆสงสัยคุณครูจะอธิบายให้ฟังดังนี้
แก้วทั้งสองใบมีความแตกต่างกัน ใบที่ 1 ไข่จมลงไป เนื่องจากไข่มีความหนาแน่นมากกว่าน้ำ จึงจมลงไปในก้นแก้ว ใบที่ 2 คุณครูทำการเติมเกลือ 5 ช้อนลงไป เกลือไปช่วยให้น้ำมีความหนาแน่นมากขึ้น จึงทำให้ไข่ของเรานั้นลอยน้ำขึ้นมาค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ